สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็ นี่นะครับก็ ลุงโอ้ลุง นะครับมียูทูบเบอร์นะครับไปวัง ไปช่วยลุงดำนากันนะครับในขณะนี้นะครับ
แล้ว
จัดกาแฟแล้ว
โอ้ไปกันหลายเนาะ
วีออสพี่วีออสโอ้ไปด้วยเหรอครับเนี่ย
ไปเลยครับ
นี่นะครับก็โอ้
บ้านเสร็จเสร็จแล้วมันขาดอุปกรณ์
นี่นะครับ
ฝากฝากโดดน้ำทีนึง
เอ้า
ฝากฝากโดดน้ำด้วย
ไม่ได้ไปครับไม่ได้
ไปที่หลัง
นี่นะครับ
รถขับเองค่ะข้างหลังค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวตามไปที่หลัง
พี่ตุ้มตามไปด้วยเหรอครับ นี่นะครับก็ไป
อะไรนะครับอ่าพี่ต้นทับ
ครับก็ไปไปไปด้วยเหรอครับ
ไปพี่ต้นทับไม่อยากไปเหรอ
เออเอาเอารถอะไรไปครับ
ผมเหรอครับมอเตอร์ไซค์ครับ
ไปกับผมไหมไปเป็นเพื่อนกัน
ฮะ
ไปเป็นเพื่อนกันไหม
มอเตอร์ไซค์เหรอ
อ่า
จริงเหรอ
อ้าว
คันไหน
คันสีน้ำเงินอะ
คันนี้เหรอ
ใช่
จะถึงไหมเนี่ย
ฮะ
ถึงไหมผมขับรถสามชั่วโมงนะ
เฮ้ย
จริงๆสามชั่วโมงมอเตอร์ไซค์นะต้องไปนอนนู่นถ้าจะไป
อืมโอ้ยสามชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่พี่ต้นทับ ผมว่า ถ้าถ้าพี่ต้นทับจะไปนอนค้างคืนอ่ะไปไปเลยถ้าถ้าไปกลับนะมันเหนื่อยนะ
คือคือผมอยากรู้ไงครับว่าไปไปไกลแค่ไหน
ไปวังเยี่ยมก็ผ่านวานอนอำเภอวานอนก็ห่างจากกิโลประมาณ ไม่ไกลหรอกแต่ถ้าถ้าจากเนี้ยไกล
อืม
จากสกลไปโน่นอ่ะไม่ไกล
อืมคือแล้วถ้าเรารู้ทาง
ประมาณร้อยห้าสิบโลครับร้อยห้าสิบกิโล
อืม
คิดว่าไกลไหม
พอไปได้นะ
เหรอ
พอไปได้ ถ้าทางถ้าทางเป็นสภาพแบบ แบบ
ผมกำลังคิดอยู่ระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งจะเอารถอะไรไปดี
ถ้าปลอดภัยอะรถเก๋งดีกว่า
แต่ว่ามันต้องมันต้องไปค้างคืนนะถ้าไปรถเก๋งอ่ะ
อืม
มันมันมันไม่คุ้มกับค่าน้ำมัน
ใช่ใช่คือมันไม่คุ้มกับค่าน้ำมัน
แต่ที่แน่ๆต้องเติมไปเลยประมาณ พันหนึ่งเติมเผื่อไว้ไปกลับ
แต่คือผมนี่คือผมอยากรู้ไงว่า ไปที่ลุงที่เขาไปทำดำนาน่ะเขาไปไกลแค่ไหนแค่นั้นเองคืออยากรู้จุด
จากอำเภอวานอนเข้าไปวังเยี่ยมประมาณ น่าจะเป็นเกือบสามสี่สิบโล จากวานอนนะ
อือฮึ
จากอำเภอวานอนเข้าไปวังเยี่ยมอ่ะประมาณ
อืม
ยี่ประมาณสามสิบโลสามสิบสี่สิบโล
อืม
ก็จากประมาณ บ้านกกอกไปสกลนั่นแหละ ไกลไกลเหมือนกันครับ
อืม
เห็นเขาบอกว่าสามชั่วโมงขนาดขับรถยนต์นะสามชั่วโมง
อืมโอ้ย
ผมผมจะเล่าให้ฟังวันนั้นผมไปวังเยี่ยมเนาะ ผมไปวังเอ้า ใครถอยรถออกมา
พี่มานาหรือเปล่า
รถผมนี่
อ๋อเอ
จะมาเอาของไปส่งของเคอรี่
ครับผม ก็ไกลอยู่เหมือนกันละเออพี่ผมถามอะไรหน่อยสิครับ
หืม
เอ้ยผมได้พินแล้วเนี่ยจะกรอกพินทำยังไงเอ่ย
อ๋อได้ได้เลยผมบอกพี่ต้นทับครับ
ได้ได้
ทำไมพี่ต้นทับเรียกผมพี่จังเลยเนี่ย
ก็ให้เกียรติการเราให้เกียรติการ นะครับ
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะนะครับเดี๋ยวเรื่องไปไปวังเยี่ยมเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะครับ
นะครับ คลิปนี้
ว่าจะเอารถอะไรไปจะไปยังไงนะครับเนาะ
ครับ ครับแล้วก็คลิปนี้ขอ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับ สวัสดีครับ